สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้จะได้เสนอเป็นอีกหนึ่ง คลิปหนึ่งวิธีการนะครับ ก็มีทางสมาชิกหรือว่าเป็นทางเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่สอบถามเข้ามามีทางน้องคนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของ วิธีการยกเลิกนะครับ ยกเลิกในของบัตรเครดิตนะครับ ที่สมัครเป็นรายปีของแอป Disney นั่นเองนะครับ ก็สอบถามมาว่าไม่สามารถที่จะ ยกเลิกในการใช้งานได้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็นของ ในระบบแพ็กเกจที่เป็นของAIS นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปยังทาง call center ได้นะครับ ในการวิธีการยกเลิกนะครับ แต่นี้สำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีนะครับในการ ยกเลิกในระบบของรายปีนะครับ ปกติในของแอป Disney จริง ๆ เลยนะครับ ก็จะมีสังเกตเราเวลาเราเข้ามาในแอปนะครับ กดที่ขีด3ขีดฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือข้างบนนะครับ ปกติวิธีการที่เราจะยกเลิกจริงๆ ก็คือเข้าไปยังที่เป็นโปรไฟล์ของเรานะครับ หรือว่าเป็น ที่เราสมัครเป็นเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ ปกติกดเข้าไปก็จะมี เป็นหัวข้อขึ้นมานะครับ บรรทัดก็คือเป็นยกเลิกสมัครสมาชิกนะครับ แต่ในที่เราจะยกเลิกผ่านที่เป็นแอปจริง ๆ นะครับ สังเกตดูหากเราต้องการใส่เป็นGmail หรือผ่านในระบบของ Facebook ของ Account นะครับ เบอร์โทรศัพท์เราจะเห็นด้านหน้าว่าเป็นบวก 91 นะครับ ใส่เข้าไปก็ไม่สามารถที่จะ ยกเลิกได้นะครับ ปกติก็จะมีใน เป็นข้อความนะครับ หรือว่าเป็น เมนูในของแอปที่เป็น Disney เองนะครับ ก็จะมีเป็น ความช่วยเหลือนะครับ สังเกตดูในบรรทัดที่เป็นความช่วยเหลือนะครับ ก็จะมีบอกว่าในกรณีที่เราจะยกเลิกนะครับ ยกเลิกในการ สมัครในรูปแบบของรายปี ก็จะเป็นการยกเลิกและการคืนเงินที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีเป็นวิธีการยกเลิกสมัครสมาชิกนะครับ หลังจากเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีเป็นวิธียกเลิกการสมัครสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นหากคุณชำระเงินด้วยบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะครับ คุณสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาโดยทำตามขั้นตอนนะครับ ด้านล่างก็จะมีเข้าไปในคลิกปุ่มที่เป็นขีด 3 ขีดฝั่งซ้ายมือข้างบนที่ผมเข้าไปก่อนหน้านี้ แล้วก็คลิกเข้าไปยังหมายเลขโทรศัพท์ หลังนั้นก็คลิกยกเลิกสมัครยกเลิกการสมัครสมาชิกนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ แล้วก็ยืนยันในการยกเลิกก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ วันนี้ก็เลยทำเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่จะโจทย์นะครับสำหรับทางสมาชิกนะครับที่สอบถามกันเข้ามานะครับ อันดับแรกนะครับ 1 ให้เราเข้าไปในทางเป็น Google Chrome นะครับไม่ว่าจะเป็นทางของ โน้ตบุ๊ก PC นะครับรวมไปถึงของทางโทรศัพท์มือถือนะครับหากใช้ในระบบของ iOS นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปยังของ Safari ได้นะครับอันนี้ที่ผมแนะนำก็เป็นของ iOS นะครับผมก็จะเข้าไปในที่เป็นของ Safari นะครับหลังจากเข้ามาใน Safari ผมก็จะเข้าไปยังที่เป็นการค้นหาเว็บไซต์นะครับก็สามารถใส่เป็น www.disneyplus.com นะครับก็คือใส่เข้าไปเลยนะครับเป็น Disney นะครับ ney disneyplus.com
Disney
หลังนั้นทำการค้นหานะครับ
นี
หลังจากเราเข้ามาที่เป็น
.com
disneyplus.com สังเกตไหมครับ ปกติเนี่ยจะมีเป็นหน้าตาคนละรูปแบบกัน หากเราเข้าไปใส่ในที่เป็นของในรูปแบบของที่เป็น URL นะครับ ให้เราเข้าไปยังที่เป็นรูปแบบของ Google นะครับ หลังจากเข้ามาใน Google ให้เรากดค้นหานะครับเป็น Disney นะครับเป็น Disney NEY นะครับ Disney เป็นพัดก็ได้ครับ plus.com
Disneyplus
หลังจากนั้นก็ทำการค้นหานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาหลักๆ อันนี้เดี๋ยวขอซูมก่อนนะครับ ก็จะเป็น Disney บวก Hotstar Thailand นะครับ หรือว่าเป็น www.disney.com นะครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปได้นะครับ หลังจากกดเข้ามานะครับ หากใครใช้เป็นในเวอร์ชั่นของเดสก์ท็อปอยู่ เราสังเกตดูนะครับ ขีด 3 ขีดที่เป็นฝั่งซ้ายมือกับเป็นที่เป็นรูปโลกที่เป็นภาษาไทยนะครับ หากเรากดเข้าไปก็จะมีเป็นแค่ประเภทนั่นเองนะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ หากใครใช้เป็นในเวอร์ชันเดสก์ท็อปอยู่ก็ของผมนี้จะกดเป็นกอไก่ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าผมใช้ในเวอร์ชันที่เป็นของมือถือนะครับ ผมก็กลับไปใช้ที่เป็นในเวอร์ชันปกตินะครับ หน้าตาก็จะเป็นขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็กดเข้าไปยังขีด 3 ขีดนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ก็จะมีเป็นชื่อนะครับ เป็นโปรไฟล์ของเราขึ้นมานะครับ เข้าสู่ระบบ หลังนั้นแล้วก็เราทำการกดเข้าไปนะครับ หลังจากกดเข้ามาสังเกตดูไหมครับ ก็จะมีเป็นโปรไฟล์ Disney บวก Hotstar นะครับสำหรับในรูปแบบของรายปีนะครับ อันนี้ผมสมัครไว้เป็นในรูปแบบของรายปี แล้วก็รอบบิลในถัดไปก็จะเป็นวันที่ 6 กรกฎาคม 2022 นะครับ คือ 2022 ก็จะมีการยกเลิกสมาชิก อันนี้ผมสมัครผ่านของบัตรเครดิตนะครับ ก็คือผ่านของ True Wallet นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือผมจะทำไปพร้อมกันนะครับ หากสมาชิกท่านใดต้องการที่จะยกเลิกก็ลองเข้าไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำการยกเลิกสมาชิกนะครับ แต่ผมศึกษาดูว่าการยกเลิกสมาชิกนะครับ ยังสามารถที่จะใช้งานได้จนกว่าจะถึงรอบบิลอีกถัดไปนะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปยังการยกเลิกสมาชิกนะครับ เขาก็จะบอกว่ายืนยันนะครับ ยืนยันในการยกเลิก เราก็กดเข้าไป ดำเนินการต่อด้วย Disney บวก Hotstar นะครับการเป็นสมาชิกของคุณถูกยกเลิกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือยกเลิกนะครับ หากเรากดเข้าไปอีกครั้งนะครับเราลองสังเกตดู เห็นไหมครับ Disney บวก Hotstar ใช้ได้ถึงวันที่ 6 กรกฎาคมคือออกจากระบบหรือว่าไม่มีการ สมัครเป็นรายปีแล้วนะครับ แต่ในรูปแบบนะครับหากเราเข้าไปยังเป็นของทาง Google Chrome นะครับ Google Chrome เราก็ เข้าไปก็ใช้เป็น www.disneyplus.com นะครับสังเกตดูก็จะมีอยู่ 2 บรรทัดนะครับก็จะเป็น Disney อันนี้ก็จะเป็น Stream นะครับ แล้วก็จะเป็น Disney ก็จะเป็น www. นะครับ disneyplus.com login อันนี้ผมก็กดเข้าไป login แล้วก็ให้เลือกเป็นแบบ เวอร์ชันปกตินะครับ บางท่านนะครับเข้าไปในก่อนที่จะเข้าไปใช้งานเขาจะถามเป็น password เพื่อส่งข้อความมานะครับหากยัง ก่อนหน้าที่จะยกเลิกนะครับอันนี้ก็คือผมได้ยกเลิกไปเรียบร้อยนะครับใน การยกเลิกในรูปแบบของรายปีนะครับก็ใช้งานหรือศึกษานะครับหรือทดลองดูได้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งทำในการยกเลิกครั้งแรกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้การเข้าไปในของทางผ่าน Google Chrome นะครับก็จะมี ให้ คล้ายๆกับในการกรณีที่ให้เราใส่เป็น password 4ตัวนะครับหรือใส่เป็นเบอร์โทรนะครับหากใส่เป็นเบอร์โทรก็จะมีเป็น ส่งเป็นของรหัสของ OTP มายังเบอร์มือถือนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปยังจุด3จุดนะครับเพื่อจะเข้าไปยกเลิกในการใช้งานนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีก1คลิป1วิธีนะครับวิธีการยกเลิกการใช้งาน Disney Plus นะครับ Hotstar นะครับในรูปแบบของรายปีนะครับแต่ถ้าใครใช้ในรูปแบบของรายเดือนนะครับของ AIS ที่จริงก็เป็นแพ็กเกจของ AIS นะครับก็สามารถที่จะติดต่อทาง call center หรือว่าเข้าไปในแอปของ ก็จะมีเป็นในรูปแบบของแอป AIS นะครับแอปก็สามารถที่จะ ลองเข้าไปดูแล้วก็ศึกษาดูนะครับแต่นี้ก็ มาแนะนำวิธีนะครับที่ทางสมาชิกสอบถามกันเข้ามาก็ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับวิธีการยกเลิกแอป Disney นะครับบนมือถือนะครับหรือว่าเป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นทาง PC ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะทำตามวิธีขั้นตอนนี้ก็คือสามารถยกเลิกในรูปแบบของรายปีได้นะครับขอบคุณทุกครั้งนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปดีๆผ่านทางช่องสอนใช้ง่ายจริงนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับกับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ